พลังแห่งคำพูดครับ มันสามารถเปลี่ยนชีวิต ให้ดีขึ้นได้เลย ในคำพูดที่เราใช้ทุกวัน แบบไม่ได้คิดอะไร หรือบางครั้ง ก็เผลอพูดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ มีพลัง พอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้เลย แต่คนมากมายครับกลับไม่รู้ และไม่เคยสนใจคำพูดของตัวเองแม้แต่นิดเดียว เรารู้ว่าการพูดดี ก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา พูดร้ายคำร้ายๆเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมา ทำร้ายเราได้เช่นเดียวกันครับ การพูดดีกับตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กับคำพูด ที่เราใช้กับคนอื่นเลยนะครับ มาดูกันครับว่าพูดแบบไหน กับตัวเอง ถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้น วันนี้ครับ คุณเอ่ยปากบอกสิ่งที่ปรารถนา จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวครับ การดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาอันดับแรกต้องมีความปรารถนาก่อนว่า อย่า อยากทำอะไร ให้สำเร็จครับ เมื่อคนเรา นึกขึ้นมาอย่างแรงกล้าว่า อย่าทำแบบนี้ อย่าอยากเป็นแบบนี้อยากทำแบบนี้ จะเป็นการดึงดูดสิ่ง หรือเหตุการณ์ที่เป็นไปตามที่ร้องขอ ให้เข้ามาหา หรือ ปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าแรงดึงดูดนั่นเองครับ สรุปก็คือ ถ้าอยาก เรียกโชคดีเข้าหาตัว เราต้องคิดว่าทำอย่างไรตนเองถึงจะมีความสุขและนำความปรารถนานั้นมาเปลี่ยนแปลงเป็นคำพูดเช่น วันนี้คุณอยากเป็นอะไรครับ คุณอยากเปิดร้านเบเกอรี่ อยากได้รถยนต์คันใหม่หรืออยากไปเที่ยวญี่ปุ่น และต้องคิดถึงสิ่งนั้นอย่างแรงกล้าครับ อยู่เสมอว่า จะทำให้เป็นจริง จะทำให้สำเร็จให้ได้แล้ว ความปรารถนานั้นนะครับจะเป็นจริงโดยไม่รู้ตัว เรื่องดีๆ จะมีมาหาคนที่นึก ปรารถนาอยู่ตลอดเวลาว่า อยากทำความฝันให้เป็นจริง อยากมีความสุขนั่นเองครับ พลังของคำพูดเนี่ย เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีได้เลย คนที่ใช้คำพูดเชิงบวก ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามครับ จะสามารถดึงดูด โชคเข้าหาตัวเองได้และพวกเขาจะเปลี่ยนความยากลำบากให้กลายเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ ในเวลา ทุกข์ในนะครับ อาจจะทำให้ อยากเอ่ยปากว่า ไม่ไหวแล้วโว้ยนะครับซึ่ง ถ้าพูด เป็นบางครั้งบางคราวก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า เป็นเวลาที่รู้สึกแย่ยากลำบาก ควรใช้คำพูดดีๆเข้าสู่ครับเข้าสู่ จิตเชิงลึกด้านในของตัวเองเช่น แม้วันนี้จะแย่ไปหน่อย แต่จากนี้ นะครับแต่จากนี้ไป จะดีขึ้นนะ นะครับเป็นคำพูด นะครับถ้าเราตอกย้ำกับตัวเองครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาหาเรา คนที่ใช้คำพูดเชิงบวกมองสถานการณ์รอบด้านนะครับแต่ต้องโชคดีอย่างแน่นอน นะครับ คุณทราบไหมครับว่า คำพูด มีพลังเหนือกว่าที่เราคิดไว้นะครับ คนส่วนมากมักไม่เข้าใจถึงพลังนั้นและใช้คำพูดผิดวิธีอยู่เรื่อย ยกตัวอย่างเช่น ในชีวิตประจำวันยังมีบางคนที่กลั่นแกล้ง ตัวเองด้วยคำพูด อย่างไม่รู้ อย่างเช่นครับ โอ้ย ทำไมเรื่องแค่นี้ ต้องทำ พลาดด้วยนะ แค่นี้ก็ยังทำผิดเสียได้ ฉันนี่ไม่เอาไหนจริงๆนะครับ ถ้าคุณพูดเรื่องอคำพูดเหล่านี้ออกมาทันทีที่เรากล่าวครับ กล่าวถ้อยคำพวกนี้ออกไปก็เหมือน กับส่งความโกรธเกลียดชัง นั้นให้เผาผลาญตัวเองครับ บางครั้งเราเราก็ใช้คำพูดทำให้ตนเองเนี่ยบาดเจ็บโดยไม่รู้ตัว ใช้คำว่าไม่เป็นไร เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกสบายครับ ในเวลาที่ รู้สึกกังวลจนแทบทนไม่ไหวหรือในเวลาที่หดหู่เพราะเจอเรื่องเลวร้าย พอมีคนมาพูดว่าไม่เป็นไรนะ จิตใจของเราสงบลงได้ ใครจะคิดว่าไม่เป็นไร คำสั้นๆครับแต่มี พลานุภาพ เหลือเชื่อในการทำให้หัวใจของเรา แข็งแกร่งและผ่อนคลายขึ้น นะครับ ผ่อนคลายขึ้นเนี่ยผ่อนคลายแบบดีขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาที่ รู้สึกกังวลให้หายใจลึกๆครับและนึกคำว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขึ้นมาทันที หรือจะ พึมพำคำนั้นออกมาก็ได้ เวลาที่เรา กระซิบคำว่าไม่เป็นไรออกมา ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรมารองรับ ก็สามารถหยุดยั้งใจ เราไม่ให้ บายหน้าครับไปในทิศทางลบได้เลย เชื่ออย่างแรงกล้าว่า ต้องทำได้แน่ คนที่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้สักที คงเป็นเพราะในใจมีความคิดรบกวนว่า ถ้าทำพลาดแล้วก็ ถ้าทำไม่ได้ขึ้นมา จะเป็นอย่างไรล่ะ เมื่อถูกสิ่งเหล่านั้นครับ ขัดขวาง ก็ไม่เป็น อันกระดิกตัวทำอะไรแน่นอน จริงๆอยู่ ความคิดที่ว่าทำไม่ได้ จะทำให้เราไม่ ต้องผิดพลาดหรือได้รับบาดเจ็บบาดแผลอะไรเลยแต่การที่ ไม่ยอมทำอะไรเลย ทำให้เราไม่มีวัน ได้อะไรเลยเหมือนกัน และ จะรู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย นะครับ ถ้าคำว่า ถ้าพลาดขึ้นมาจะทำอย่างไร ผุดขึ้นมา ผมจะบอกคุณว่าครับให้พูดสวนไปทันทีว่า เราต้องทำได้แน่นอน จิตใจของเรา ก็จะเต็มไปด้วยพลังงานบวกครับ และจะช่วยขจัดความคิดรบกวน อย่างแน่นอนครับ อ่ะโอเค สิ่งเหล่านี้ครับใน ใน episode นี้นะครับใน เช้านี้ episode นี้ ผม อ่าขอให้เนื้อหานี้ครับเป็นเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับในการที่คุณอยากจะทำอะไรนะครับในต่อต่อไปในทุกวันนี้ ขอให้คุณมีแรงผลักดันครับ อย่าบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ครับจงบอกว่าตัวเองทำได้ ถึงมันจะผิดพลาด ถึงมันจะ ไม่ประสบความสำเร็จถือว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ อ่ะโอเคครับใน episode นี้ก็ ในช่องพิชิตใจ พูดพิชิตใจแบบคน มีเสน่ห์ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกด ติดตามนะครับกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามกันไว้ ผมจะมีเนื้อหาและคลิปดีๆให้กับทุกท่าน นะครับได้ อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับในการที่ ในช่องนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านถ้าฟังแล้วทุกท่านจะมี หลักการพูดและพัฒนาตัวเอง ได้อย่างแน่นอนถ้าภายในหนึ่งเดือนคุณฟังช่องนี้ครับอย่างต่อเนื่องคุณสามารถพัฒนาตัวเองในการพูดและใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่า คุณ ช่องนี้สามารถเปลี่ยนแปลง คนไทยทั้งประเทศครับให้มี การสื่อสารที่ดีและ ลักษณะการพูด สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไม่กล้าพูดในสถานที่ต่างๆนะครับ ให้มากลับมา พูดและ กล้าแสดงออกในทางพูดนะครับ การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ทุกๆวันนี้ การพูดการสื่อสารทั้งในการใช้ชีวิตในครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ตัวและ คนที่เราไปเจอนะครับ การพูดการสื่อสารจะทำให้เขารักคุณหรือไม่ชอบคุณ มันอยู่ที่การสื่อสารการพูดของคุณครับ ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการพูดครับ